สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทานกาแฟอร่อยๆชื่นใจ วันนี้เราจะชงอะไรคะ
อเมริกาโน่ลิ้นจี่โซดาค่ะ
อือหือเมนูเนาะอเมริกาโน่ลิ้นจี่โซดา
ครับผม
ผู้ใดคิดเมนูนี่ เจ้าบอก
หัวหน้าหัวหน้าอยากกินกินได้
มันเข้ากันเหรอ
เข้ากัน
ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะ เมนูใหม่เนาะค่ะอเมริกาโน่ลิ้นจี่โซดาพะนะ ใส่หัวโซดา ใส่หัวน้ำลิ้นจี่บะนี่ อันนี้คือกาแฟหนึ่งช็อตเหรอคะ
เพิ่มสี่สี่สิบห้า มล ค่ะ
อ๋อ อันนี้เราก็จะมาเตรียมกาแฟนะคะหนึ่งช็อตเนาะ
ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวกลบ จะกลบลิ้นจี่
อันนี้เราก็จะมาเตรียมกาแฟหนึ่งช็อตค่ะ
สี่สิบห้า
อ่าสี่สิบห้ามิลลิลิตรแล้วก็ใส่กันน้ำลิ้นจี่โซดา อันนี้คือลิ้นจี่แล้วก็น้ำโซดาเราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่น้ำแข็งไปก่อน โอ้ยซูซ่ามาก
กดจวดจวด
ว้าว เมนูใหม่เนาะ เมนูใหม่ แปลกและใหม่ ตามด้วยกาแฟเข้มๆหนึ่งช็อต อู้หอมมาก สดชื่น เหมือนยืนอยู่บนยอดเขาเอเวอเรสต์นะ ป้าดน่ากินมาก ดูไหมคะก็สวยค่ะ <laughs> เสร็จแล้วเมนู
อเมริกาโน่ลิ้นจี่โซดาค่ะ
อเมริกาโน่ลิ้นจี่โซดา ลองกันดูได้นะคะ อร่อยมาก ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ